เปล่า สวย นี่คอมโบต้องมาอย่างนี้ ต้องมาอย่างนี้ 4,800 ดอกนี้ อีก 1,400 อีก 720 โอ้โห สวยงาม อ่ะ อันยองเซโยสวัสดีเพื่อนๆชาวบูดาบีกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับเน่อียิปต์บุ๊ก หนังสือปริศนาของอียิปต์ โอ้โห สูตรชี้เป้ามาให้นะเพื่อนๆนะ สูตรชี้เป้าก็อย่ารอช้ารีบไปจัดกันให้ด่วนๆเลย เพราะว่าชี้เมื่อไหร่ก็แตกเมื่อนั้น อ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามา เบรกขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่1บาทเท่านั้นนะทุกคน สูงสุดอยู่ที่ 400 นี่เบ็ดซีมีสูงสุด 400 ก็คือซื้อฟีเจอร์ได้นะ ซื้อฟีเจอร์สูงสุดก็น่าจะ 100 นะ ไป 7,500 จัดกันไปเลย ชีวิตมันต้องเสี่ยง มีสูตรแล้วกลัวอะไร ใช่ไหม 5 ตัว 12 หมุน เอาอะไรดี 12 คูณ 5 แล้วคูณ 12 คูณ 5 ไป ขอกำไรหน่อย ไม่ได้เล่นนานนะ เกมนี้นะ สวย 1,200 ดอกแรก คอมโบมาไหม มานี่ วายแตกยังไง โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อม เอ้ย แปลกแปลกๆอะ ยัง คอมโบหน่อย โอ้โห เหลือ3หมุน สุดท้ายยังไง ถือหอกไว้ทำไมเนี่ย ฮะ จี้เข้าไปสิ หอกอะหอก เออ 3,300 ขอคอมโบหน่อย นี่ อีก 480 โอ้โห คูณ 12 แล้วนะ คูณ 13 แล้ว โอ้โห ขาดทุน รางวัลเมกา 4,300 นะ ดอกนี้นะ อ่ะ รางวัลรวมของเรา 6,530 บาท ขาดทุนไป 1,000 นะทุกคน ไม่ยอมนะ ไม่ยอม ขออีกที ถือหอกไว้ทำไมเนี่ย ถือแล้วไม่จี้เนี่ยฮะ ไป รอบนี้ขอสุ่มหน่อย ตัวเลือก ลึกลับ โอ้โห สิหมุน คูณเท่าไหร่ คูณ5ก็โอเคอยู่ ไป สิหมุน สิหมุนก็สิหมุนนะ เออ ดอกแรก600 คอมโบมาไหม ไม่มีคอมโบอ่ะทุกคน เออ จี้เข้าไปดิ จี้เข้าไป ถือว่าทำไม เนี่ยหอกที่มันถือไว้แล้วมันจี้บ่อยๆนะทุกคนนะ โอกาสแตกสูง สวย คูณ9มาอีกเปล่า สวย นี่คอมโบต้องมาอย่างนี้ ต้องมาอย่างนี้ 4,800 ดอกนี้ อีก 1,400 อีก 720 โอ้โห สวยงาม รางวัลซุปเปอร์ไปเลย 9,500 ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ขอหลุดทุนหน่อย กำไรเล็กน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะ เออ 5,800 ว่ะดอกนี้ เรียบร้อย บวกมาอีก 5,800 ทุนก็หลุดกำไรก็ได้ นี่ ไง เสียดายนะ คอมโบมันน้อยนะ ถ้าคอมโบมาถี่ๆนะจะดีมาก รางวัลรวมของเรา 17,825 บาท หลุดทุนนะทุกคน กำไรอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะ ประมาณ 9,000 ก็โอเค ถือว่าเป็นกำไร อ่ะ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเอื้อมนิ้วยาวไปกดกันได้เลยนะทุกคน สูตรชี้เป้าเมื่อไหร่ มีกำไรแน่นอนนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจทำไมแตกหนักขนาดนี้รอดูท้ายคลิปได้เลยไปดูกันเลย ยินดีกับเพื่อนๆที่ดูมาถึงท้ายคลิปด้วยนะ สิ่งดีๆท้ายคลิปของเรารวมสูตรลับ 2022 นี่ เราจะมีสูตรสแกนบาคาร่า สแกนสล็อต และก็วิเคราะห์บอลนะเพื่อนๆ เราเล่นสล็อตใช่ไหมกดเข้าไปได้เลย มีทุกค่ายนะเพื่อนๆ เล่น PG ก็เข้าไปได้เลยใน PG นี่ ในนี้จะบอกอัตราการชนะของทุกเกมนะเพื่อนๆนะ นี่ขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่เต็มนะ ก็คืออัตราการชนะจะประมาณนี้นะ อันไหนอัตราการชนะเยอะนี่เลือกเล่นได้เลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนสนใจนะ ลิงก์แปะไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปนะ เอื้อมนิ้วยาวๆไปกดกันได้เลย แล้วก็ก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ โอเค ไปละเจอกัน
Yahoo!